ทักทายสบายดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง FC ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับแล้วก็พี่น้อง FC Facebook ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับแล้วก็ FC น้องอาร์ตด้วยนะครับมื้อนี้เฮาสิพากันเข้าป่าไปหาปลานะครับ หาปลาโดยบ่ใส่เบ็ดบ่ใส่ฉมวกบ่ใส่ผ้านะครับ อุปกรณ์เฮาสิมีเฉพาะ เขาเอิ้นว่าแนวตัก นะฮะแนวตักแหละพี่น้องอุปกรณ์ ซึ่งเฮ็ดขึ้นมาจากดางแล้วก็คดเหล็กนะครับผม เฮ็ดเป็นหม่องตัก เฮาสิตักเอาเฮาสิคุบเอานะครับผม วิธีหาอยู่หากินครับวิถีพื้นบ้านวิถีอีสานวิถีไทยอุบลครับวิชาการหาอยู่หากินสืบต่อมาตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับสอนลูกสอนเต้านะครับพ่อแม่ก็มาสอนลูกสอนหลานอีกเทื่อนึงนะครับผมหากินแบบบ่ใส่ เบ็ดใส่ของมีคมนะฮะว่าเฮาสิหมานบ่นะฮะเฮาสิไปหาน้ำฮ่องเด้อพี่น้องเด้อนะเทคนิค นะครับผมเบิ่งแล้วคัน อยู่บ้านของพี่น้องมีฮ่องมีหยังน้อยๆนะครับผมก็ลองไปหาเบิ่งบัดเทื่อหมานคือนะผมกับเซียนอาจแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิหมานหรือบ่นะฮะไปติดตามคลิปเต็มได้นะครับในช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ ผมสิมาบอกวิธีหาเขื่องปลาดุกเด้อครับเด้อบ่แม่นว่ามาหากะสิได้โลดเด้ครับต้องมีเป้าหมายครับ คลองเล็กๆแบบนี้นะครับผมจะเขาสิอยู่ไส ส่วนมากปลาดุกจะทำบ้านนะครับทำเฮ็ดเขื่องนะตีเขื่องตีโพรงครับ วิธีสังเกตก็คือ นี่ ถ้ามองได้มีเขื่องปลาดุกนะครับมันจะมีดินขาวๆแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมนะ เขาสิเฮ็ดดินขาวๆแล้วก็เฮ็ดเป็นโพรงเข้าไปข้างในครับสังเกตบ่ว่าครับแถวนี้จะบ่มีดินขาว เพราะว่าบ่มีเขื่องเขาครับถ้าเป็นเขื่องนี่เขาจะอยู่เฮ็ดเป็นบ้านเป็นเรือนเลยนะครับผมเขาสิตีเป็นโพรงเข้าไปข้างในนะครับ นี่คือบ้านปลาดุกนะครับต้องอยู่แน่นอนครับ ถ้ามองไกลๆครับนะลักษณะนั้นนะครับผมนะเห็นบ่ ที่อื่นจะไม่มีดินขาวๆนะครับ เพราะว่าบ่มีการตีโพรงครับ นี่ เขาสิตีโพรงแล้วก็เขาสิหวงบ้านเขาครับ ถ้าปลาอื่นเข้ามานี่เขาสิกัดเลยนะครับผมแล้วก็เขาสิแล่นวนไปวนมาอยู่นะครับเฮ็ดให้ดิน สะอาดครับกลายเป็นดินขาวจนเห็นดินข้างล่างนะฮะนั่นคือโพรงปลาดุกนะครับผม เทียบกับที่อื่นไม่มีดินแบบนั้นนะครับบ่มีสีนั่นนะครับผม เสียนได้ง่ายนะครับผมสาเหตุที่ดินขาวคือเขาเอาหางปัดครับ เอาหางปัดแต่ก็ตีไปตีมานะครับผม เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเด้อนี่เขาเฮ็ดหู้เข้าไปครับเฮ็ดโพรงเข้าไปข้างในเลยนะครับเห็นบ่นะ เห็นบ่ดินขาวๆครับคือเขาเลียนออกเลียนเข่านะครับผม เขาเฮ็ดโพรงเข้าไปตั้งเทื่อกระสุดแขนได้ครับความลึกนะครับผม พาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับกับเซียนอาจ หาปลาดุกครับ ปลาดุกบ่ฮู้ว่า ถ้าเขาบ่มีลูกบ่มีไข่เขาสิเฮ็ดเขื่องหรือบ่นะฮะเขาเฮ็ดอยู่บ่อาจ
บ่ครับ
บ่เนาะนี่
นอกจากสิเข้าคู่
นอกจากสิเข้าคู่ครับปลาดุกเข้าคู่เด้อพี่น้องเด้อเขาสิเฮ็ดเขื่องเฮ็ดหยังไว้นะครับผม เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่หาปลาดุกนำเขื่องพี่น้องนะครับผมเซียนอาจหมานแล้วเดี๋ยวมาชมผลงานกันนะฮะวิชาของการหาอยู่หากินสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่สอนลูกสอนหลานนะครับผมเทื่อนี้สิจับง่ายแน่เพราะว่าเซียนอาจเอาแนวมาจับนะครับผมปกติสิใส่สวิงน้อยๆนะครับอันนี้ใส่สวิงใหญ่ครับโอ้แม่ไข่แม่ไข่
แม่น
แม่ไข่แม่ไข่ใช่ละคักคักคักนี่พี่น้องนี่ปลาดุกครับเขาเอิ้นพันธุ์หยังกว่าอาจเป็นปลาดุกนาอยู่วะ
ดุกนาบวกบิ๊กอุยครับ
เนาะ
แม่น
นี่แม่ไข่เด้อเออนั่นล่ะเห็นบ่คือจังเป็นฮอยดินขาวๆอวกอากโลดนะครับผม เครื่องที่สองเป็นไงเอาได้มาอีกล่ะนะฮะเครื่องที่สองโอ้ยมาบ่พอ5 นาทีพี่น้องนะฮะวิชาการหาอยู่หากินนะครับ การหาปลาดุกนะครับ นำฮ่องเลยครับถ้าเป็นฮ่องครับเขาสิตีเขื่องอะพี่น้องตัวยาวน่าจะเป็นตัวผู้บ่หรือตัวแม่
จังผมเบิ่งก่อน
น่าจะเป็นตัวผู้นะฮะตัวยาวเนี่ยนี่เด้อพี่น้องเด้อตัวยาวโอ้แต่ว่าก็อ้วนอยู่ไหมบ่จ่อยปลาดุกสีนี่นะครับเพราะว่าเขาอยู่นำน้ำ
ผู้ครับ
ตัวผู้แม่นบ่
แม่นนี่
แล้วก็ที่สำคัญปลาดุกถ้าเห็นคนนี่นะครับเขาสิแล่นน้ำสิตีงครับน้ำสิตีงเด้อปลาดุกเด้อสังเกตง่ายนะครับผมสังเกตง่ายง่ายที่สุดก็คือเขาสิตีเขื่องครับเขาสิมักตีเขื่องยามนี้นะครับผมตีเขื่องนำฝั่งสังเกตมันสิมีดินขาวๆออกมามาเบิ่งฝั่งนี้นะครับ เป็นไงเข้าแล้วบ่อัดเข้าละนี่เอามาเบิ่งโตเบิ่งกันนะเอ้ยปลาดุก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 ธรรมชาติครับคลองน้อยๆอะพี่น้องคลองซ้ำนี่ครับนี่คลองซ้ำนี่นะฮะโอ้ไปมาสิแล้วแรงอยู่ตัวนี่เซียนอาจตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่อยู่ดอกไข่อยู่เบิ่งซองเบิ่งกันนะ เป็นน้ำๆเด้อพี่น้องเด้อ หรือเป็นตัวผู้ปะอาจ นี่กันนะ แต่ว่าตัวยาวคือตัวผู้เด้ล่ะ ตัวยาวๆ อาจสิเบิ่งหำปลาครับ คันมีหำก็เป็นตัวผู้ว่าซั่นนะครับ
แม่
ตัวแม่แม่นบ่
แม่น
เออ เพราะว่ามันคล้ายๆว่ามีท้องอะนะ เออ เบิ่งตัวแม่ เป็นตัวแม่ครับผม ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ 3-4 ตัวโลเนาะอาจเนาะ
แม่นครับ แม่น
เอ้ย มาแล้ว ผลงานของเฮาวันนี้นะครับผม สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกครับ สามตัวนะฮะ นะ ให้เบิ่ง นี่ สามตัวครับ สามตัว สามตัวนี่ก็โลอยู่เด้เนาะอาจเนาะ
ฮอด เกือบฮอดครับ
เออ เกือบฮอดโลครับ สามตัวนี่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ ถิ่นบ้านเฮานะครับผม กลางดงกลางป่าเด้พี่น้อง บ่แม่นท่งไฮ่ท่งนาเด้นะ กลางป่าเด้นี่ครับผม นะ กลางป่าครับ มันเป็นคลองน้อยๆครับ ที่ไหลเชื่อมกับคลองอีกคลองหนึ่ง ปลาก็เลยได้ขึ้นครับ ส่วนคลองที่ไหลเชื่อมกันนี่นะครับ ผมจะไปลงห้วยจระแม่นะครับ แล้วก็ไปลงมูลน้อยทางบ้านท่าบ่อนะครับ นะฮะ แล้วก็ไปลงมูลใหญ่ครับ แต่ว่าปลามูลบ่มาทางนี้ครับ มันเป็นคลองน้อยครับ มีแต่ปลา พวกปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุกนี่แหละนะครับผม เอา ได้ส่ำนี้เฮาสิพากันเมือล่ะพี่น้อง บาดนี้ครับ
ขึ้นเมือใส่เบ็ดครับบาด
หาไปใส่เบ็ดครับ ติดตามคลิปต่อไปเด้อครับ นะ หาอยู่หากินกับเซียนอาร์ตครับผม ฝากเป็นกำลังใจนำช่องยูทูบครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวาน ฝากกำลังใจน้องอาร์ตนำนะครับผม เฮาสิเดินทางกลับแล้วนะครับ หาอยู่หากินพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาหาใหม่เนาะอาร์ตเนาะ
แม่น แล้วจังมาเยี่ยมใหม่
ครับ